ปลาหนองปลา
อ๋อโธ่
ผู้เดียวที่ไล่สุดผู้เดียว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 
ไลฟ์สดก็ไลฟ์สดกัน
ผู้เดียวผู้เดียวได้จะเข้าเงินเออไม่ฟังเลยเดียว
ปลาโธ่
ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวไอ้นักคุณต้องก็หนึ่งสองสาม
ปลา ไปพูดแม่ไปพูดแม่ไปแถวเออ ปลาโธ่
โอ้
อ่อนดิ มา พอก่อนพอก่อน หยุดก่อน ทันกินก่อน พอก่อนไหม สิบดเครื่องนึงเลยเนี่ย ปลาโธ่
ปลาเก่งยังบ่ละ
ไปพูดไปไปพูดไป
ปลาอุดมสมบูรณ์พี่น้อง
ซิมเลยว่าเดียว
ปลาโธ่มึงดูนี่นะ
วันนี้ไม่เงียบเลยว่าบ้านป่าน้ำทะเล
เกลือปลากันเนาะ
ปลาเสียงขึ้นเนาะ
เอาเบิ่งดู เฮ็ด ปลาพูดดู พูดนะ โอ้ อ่า เราเบิ่งเราเบิ่งน้ำกัน
เลิกไง กว้างวันหนึ่งกว้างไปเล็กแป๊กอะไรนะดิ
ชวบ รวบ
ผักตบ ทึกทึกพักทึกตบเนาะ
ที่พักจบเลยนะ
แม่นมุดละอันเด็กๆเนาะ
ได้ด้วย
ยัง
ว่าเกี่ยวมือเดียวแล้วแล้วนี่เข้านี่ค่ะ
เอาเราเบิ่งเนาะ ติดอยู่บ่นี่
กว้างไปจังไหนก็ได้นะ
หุ้ยน้ำไทยเจ้ามาแถวนี้ได้ย่างน้ำ
ได้ได้โอ้ กว้างไปจังไหนก็ได้อ๋อ
ลงไปเอาเลย
ปลาเข่งโอ้
ได้จักตัว
นี่นักนักบาดาลน้ำ
มันมันโมลงเนี่ยมันทึกพักตบเนี่ย
มันเรื่องพักตบเนาะ
คุณนะเดี๋ยวเอาคู่ตามมาไหมไปเสร็จแล้ว
เอาบนไหมได้ไหม
ได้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 อยู่
เดี๋ยวเอากระซามมา
นี่
พ่วงไปจังไหนก็ได้
ข่วงจังไดก็ได้นะ
ปลายังไงนี่
ได้แล้วเก่งอันนี้นะ
เก่ง
ปอมันตุย
ซ้ำนี้ยังน้อยได้บนนี้เลยเนาะ
ปลาเค็งอยู่คลองกว่านั่นจำนี่
ยังน้อยอยู่ซ้ำนี้ฮะ
ดีเนาะ
ลุยปิงฮะ
มันฮะห้าว
ปอมันตุย
กำลังเบิ่งเบิ่งคือกำลัง
เออยาได้พอดีปิ้งละ
อืม
เป็นแห่ใหญ่
บัดเมื่อขอนี่เด้อเอาหมดจากตัวสองตัว
อืมเอาเลยเจ้าเอาเลย
เอามาปิ้งบัดเมื่อ ปิ้ง
ตัวนี้งามขนาดเลย
ไอ้หน้าเห็นมาขนาดแล้วกบใหญ่เลย
ไอ้หน้าฮะ
เออ
ผมมีบอลให้มันอยู่เลยเนาะ
มันมีห้องกล้องเด็ก เอาไม่กินสดกินซอยนี่
โอ้ยเอารถไทย
เอา
ตามสบาย
ร้อนสดนั่นเอง